ในที่นี้ใครเคยขาดความมั่นใจในตัวเองบ้างครับ เช่นเวลาอยู่ต่อหน้าคนเยอะๆทำตัวไม่ถูก กลัวการแสดงความคิดเห็น ไม่กล้าบอกความต้องการของตัวเอง บางคนเป็นหนักถึงขั้นที่ไม่กล้าคิด ไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆ พยายามเปลี่ยนตัวเองแล้ว แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้สักที เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีแก้กัน ฟังแล้วอาจจะสะเทือนใจนิดนึงนะ คุณรู้อะไรไหมว่า คนที่ไม่มีความมั่นใจลึกๆแล้วมักจะสาปแช่งตัวเองอยู่บ่อยๆ อย่างบางคนเวลาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็มักจะคิดอยู่ในใจตลอดว่า เอ๊ะฉันทำออกมาได้แย่แน่เลยเนี่ยคนส่วนใหญ่เวลาจะเริ่มต้นทำอะไรมักไม่ค่อยอวยพรตัวเอง แต่กลับสาปส่งให้ตัวเองเจอแต่เรื่องร้ายๆล่วงหน้า มันเลยส่งผลต่อมาให้เรากลายเป็นคนขาดความเคารพนับถือในตัวเอง จอห์นซีแม็กเวลเขาขยี้เรื่องนี้ไว้ดีมากคุณ ใครที่ไม่รู้จักเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาวะผู้นำที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ มีประโยคนึงที่เขาเน้นย้ำและให้ความสำคัญมาก ประมาณว่าถ้าในตัวของคุณมีคะแนนความเคารพตัวเองอยู่แค่ 5 คุณจะไม่มีวันทำผลงานได้ในระดับ 10แต่จะทำผลงานได้ไม่เกิน 5 คนเราไม่มีทางทำผลงานได้เกินกว่ามุมมองที่เขามองตัวเอง มีตัวอย่างให้คุณเห็นไม่ค่อยมีใครได้ฟังกัน คุณว่าสตีฟ จ็อบส์กว่าจะสำเร็จเป็นพ่อมดในวงการไอทีระดับโลกได้ เขามีมุมมองยังไงกับตัวเอง ถ้ารวบรวมจากบทสัมภาษณ์หลายๆ ครั้ง แน่นอนว่าเขามองตัวเองเป็นคนหัวสมัยใหม่ เป็นนักปฏิวัติ ทำอะไรต้องแตกต่างล้างความคิดเดิมๆไดโนเสาร์เต่าล้านปีมันเลยไม่แปลกไงที่เขาสามารถสร้างผลงานล้างเผ่าพันธุ์โทรศัพท์แบบปุ่มกดเปลี่ยนให้คนมาใช้แบบสัมผัสหน้าจอได้ แม้แต่เรื่องเล็กๆที่หลายๆคนมองข้ามอย่างเรื่องตัวเลขอย่างเงี้ย เรื่องมันเกิดขึ้นจากการที่บริษัท Apple ต้องการให้พนักงานทุกคนมีป้ายชื่อของตัวเอง แล้วในป้ายนั้นก็ต้องมีหมายเลขกำกับแสดงลำดับการถูกจ้างเข้ามาในบริษัทด้วยนะ ในตอนนั้นสตีฟ วอซเนียกเพื่อนสนิทหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Apple ของสตีฟ จ็อบส์เนี่ยนะเขาได้ป้ายหมายเลข1ไปในขณะที่สตีฟ จ็อบส์ได้หมายเลข2 เรื่องไม่เป็นเรื่องมันก็เกิดขึ้น เพราะว่าสตีฟ จ็อบส์ไม่เอาหมายเลข2 และจะไม่ยอมติดป้ายด้วยจนกว่าเขาจะได้รับลำดับหมายเลข0ตามที่เขาคิด และหลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นเลข0 สตีฟ จ็อบส์ให้เหตุผลได้เท่มากเลยเขาบอกว่าเลข0เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่มาก่อนเลข1 เขาเป็นผู้เริ่มต้นก่อตั้งบริษัทนี้ เขาต้องได้รับหมายเลข0เท่านั้น โอ้โห จะเท่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วพ่อเอ้ยคุณเห็นภาพใช่ไหมครับ เมื่อเขามองว่าตัวเองเป็นคนคิดต่าง เขาก็จะใช้ชีวิตแปลกใหม่ไปจากคนอื่น ไม่ว่าจะเจอเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ก็ตาม และผลงานที่ออกมา มันก็เลยไม่เหมือนใคร และไปไกลพอๆกับมุมมองที่เขามองตัวเอง แล้วคุณล่ะครับ มองตัวเองเป็นคนแบบไหนล่ะ ถ้าเลือกคำตอบได้เพียงคำตอบเดียวเพื่ออธิบายตัวเองเนี่ย คุณจะเลือกคำว่าอะไร วันนี้ลองตัดสินใจเลือกคำหนึ่งคำที่อธิบายตัวคุณได้ดีที่สุดดู มันมีเหตุการณ์หนึ่งเป็นเรื่องจริงที่ผมไม่เคยลืม ฟังแล้วคุณจะเข้าใจมากขึ้นกว่าเดิม ในตอนนั้นบวชเป็นสามเณรครั้งแรกขอสารภาพบาปตามตรงเลยนะ ภาพที่มองตัวเองในตอนนั้นน่ะยังมองว่าตัวเองเป็นเด็กดื้ออยู่เลยนี่คือคำที่ผมเลือกใช้อธิบายตัวเองในตอนนั้นพอถึงเวลาสวดมนต์ก็ขาดสติใจลอยนั่งสมาธิก็หลับหัวทิ่มพื้นทิ่มอาสนะมันไม่ได้มีความสงบใจเลยคุณมันหนักหนาสาหัสถึงขั้นที่ว่าเราหลับไปเนี่ยนะฝันไปว่าตัวเองได้กลับไปเป็นเด็กนักเรียนอีกครั้งหนึ่งที่พีคคืออะไรรู้ไหมในฝันได้เจอเพื่อนเก่าได้เจอหน้าแฟนตัวเองตื่นขึ้นมาพอรู้ว่ามันไม่ใช่ความจริงก็มีแอบน้ำตาไหลรดผ้าเหลืองเหมือนกันนะคือเรายังคิดถึงคนอื่นยังทิ้งทางโลกไม่ได้ 100% พระอาจารย์เองน่าจะสังเกตเห็นนิสัยใจคอผมมาโดยตลอดนะพอถึงวันหนึ่งท่านก็เทศสอนเล่นเอาซะพูดไม่ออกเลยคุณบวชเป็นสามเณรญาติโยมเคารพกราบไหว้แต่เคยถามตัวเองหน้ากระจกไหมว่าวันเนี้ยกล้ากราบเท้าตัวเองหรือยัง ฟังแล้วก็ละอายใจอ่ะคุณตอนนั้นกล้าบอกตรงๆเลยว่ากราบตัวเองไม่ลงจริงๆเพราะว่าเราขาดความเคารพนับถือในตัวเองไปเยอะมากคุณเคยมีประสบการณ์คล้ายๆกันไหมทั้งชีวิตมัวแต่แคร์แต่คนอื่นจนไม่เหลือจุดยืนในตัวเอง หรือคุณเคยได้ยินประโยคนี้หรือเปล่าหลายคนเคยรักคนอื่นมากๆจนลืมไปว่าตัวเองเนี่ยก็ต้องการความรักเหมือนกันเหมือนกับตอนนั้นที่ผมใจลอยคิดถึงแต่คนอื่นจนลืมคิดถึงตัวเองไปพอเราได้สติเนี่ยผมมองตัวเองใหม่จากที่เคยเห็นตัวเองว่าเป็นเด็กดื้อเตือนตัวเองเลยเฮ้ยตอนนี้เราไม่ใช่เด็กทั่วไปแล้วนะเราเป็นสามเณรเต็มตัวฉันเป็นแสงสว่าง นี่ไงมาละ พอเปลี่ยนคำอธิบายตัวเองใหม่นิสัยใจคอคุณจะเปลี่ยนไปหมดเลยเมื่อผมกลับมารักตัวเองเนี่ยผมกลายเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตตัวเองมากเวลาเราสวดมนต์นั่งสมาธิเราตั้งใจมากขึ้นกว่าเดิมเราเริ่มใส่ความตั้งใจลงไปในการสวดมนต์นั่งสมาธิเพิ่มขึ้นที่น่าแปลกก็คือจากที่ไม่มีเป้าหมายชีวิตเลยกลับกลายเป็นคนที่มีเป้าหมายชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อยอย่าดูเบาเรื่องนี้นะคุณบอกเลยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความเคารพตัวเองตั้งแต่ตอนยังเป็นวัยรุ่นเห็นคุณค่าในตัวเองตลอดเวลาคุณจะเริ่มต้นชีวิตได้เร็วกว่าเพื่อนวัยเดียวกันเพราะคุณจะไม่เสียเวลาไปกับเรื่องที่มันไม่ใช่อ่ะเช่นผมรู้จักน้องอยู่คนหนึ่งเมื่อนานมาแล้วล่ะพอโดนแฟนบอกเลิกขึ้นมาชีวิตคือสะดุดเลยนะแถมยังทักไปขอร้องให้เขากลับมาทักเช้าทักเย็นเม้าวอนหลายวันเขาก็ไม่กลับมาอ่านแต่ไม่ตอบหมายความว่าไงล่ะที่ผมรับไม่ได้เลยคืออะไรรู้ไหมนางพูดกับแฟนว่าถ้าวันนี้หนูไม่มีพี่อยู่ข้างๆแล้วอ่ะหนูจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงให้ตายเถอะโรบินเมื่อก่อนตอนที่ยังไม่รู้จักเขาทำไมยังมีชีวิตอยู่ได้ล่ะมันเหมือนเป็นการไปสื่อสารกับเขาในว่าฉันมีคุณค่าน้อยนะเธอจะทำยังไงกับฉันก็ได้ มันเห็นถึงจิตใจเลยนะว่าเรามีมุมมองที่ไม่ดีกับตัวเองเมื่อเราไม่ได้เคารพรักตัวเองมากพอเวลามีเรื่องมากระทบกระทั่งจิตใจเราจะหมดเวลาในการฟื้นฟูเยียวยาตัวเองนานมากกว่าจะเริ่มตั้งตัวเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็หมดเวลาไปเยอะคุณเห็นใช่ไหมครับว่ามันส่งผลหลายๆด้านในชีวิตอ่ะกลับมาในเรื่องของการทำงานทำมาหากินถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างในชีวิตให้คุณสังเกตตัวเองดีๆถ้ามีคำถามนี้ในหัวว่าเอ๊ะฉันจะทำได้ไหมนะนั่นหมายความว่าคุณไม่มั่นใจในคุณค่าของตัวเองถูกไหมเวลาตั้งคำถามกับตัวเองอันตรายมากนะคุณต้องคัดแยกเกรดของคำถามให้เป็นครับทุกคำถามในจิตของคุณมันมีเกรดต่ำและเกรดสูงแทนที่จะถามว่าเอ๊ะเราจะทำได้ไหมนะลองเปลี่ยนเป็นฉันจะทำมันได้ยังไงเห็นไหมครับว่ามันเป็นเกรดคำถาม A บวกขึ้นมาทันทีอยากให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าต้องเปลี่ยนคำถามในตัวให้เป็นเกรด A บวกให้ได้ครับคุณอย่าเพิ่งลังเลสงสัยในขีดความสามารถของตัวเอง มีคำพูดหนึ่งที่ผมจัดเก็บไว้อย่างดีเลยเขาบอกว่าพวกเราไม่รู้เลยว่าขีดจำกัดของมนุษย์เนี่ยมันอยู่ตรงไหนไม่ว่าจะเป็นการทดสอบนาฬิกาจับเวลาหรือว่าเส้นชัยไหนๆในโลกเนี่ยมันก็วัดศักยภาพของมนุษย์ไม่ได้เราเลยใช้ความสามารถกันไปเพียงแค่เล็กน้อยมากๆเหมือนคุณมีพื้นที่ความเป็นไปได้เป็น100 ไร่เลยแต่ใช้พื้นที่เพาะปลูกจริงๆอาจจะเพียงแค่7 ไร่อีก93 ไร่เราก็แทบไม่ได้ใช้มันอย่างเต็มที่เต็มประโยชน์จอห์นซีแม็กเวลบอกว่าถ้าคุณอยากจะทะลุขีดความสามารถของตัวเองคุณต้องกล้าทิ้งความคุ้นเคยความมั่นคงความปลอดภัยผมวงเล็บปิดให้นะครับในระดับที่คุณเสี่ยงได้ฝึกความมั่นใจจากเรื่องเล็กๆก่อนก็ได้นะยกตัวอย่างเช่นคุณรู้ไหมว่าเวลาที่คุณไปเข้าสัมมนาเรียนรู้อะไรต่างๆพวกนี้นอกจากช่วงเวลาการเรียนการสอนแล้วคุณคิดว่าช่วงไหนอีกที่มีราคาแพงคำตอบคือมันคือช่วงกินข้าวครับครั้งหนึ่งตอนทานข้าวมันมีหลายโต๊ะอาหารมากเลยแน่นอนว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็มักจะเลือกนั่งกับคนที่เขาคุ้นเคยวันนั้นผมก็เห็นเหมือนคุณนั่นแหละโต๊ะหนึ่งมันก็จะมีคนที่ผมรู้จักอยู่แล้วคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วแต่เชื่อไหมว่าผมไม่เลือกนั่งโต๊ะนั้นแต่กลับไปเลือกนั่งกับคนที่เราไม่คุ้นเคยและโชคดีมากตรงที่ว่าไอ้โต๊ะที่ผมนั่งเนี่ยมีแต่นักธุรกิจในระดับ 7-8 หลักอะไรที่ต่างออกไปรู้ไหมคุณบทสนทนาในวงอาหารครับนอกจากที่คุณจะได้เรียนรู้จากวิทยากรในงานแล้วคุณยังได้เรียนรู้กับคนที่เขาทำสำเร็จจริงๆเป็นนักธุรกิจตัวจริงอ่ะที่เป็นนักเรียนด้วยกันเนี่ยแหละเนี่ยครับมันเป็นการฝึกตัวเองให้คุณอยู่ในพื้นที่ที่คุณไม่คุ้นเคยถามว่าวันนั้นอ่ะมันอึดอัดไหมอึดอัดนะไม่รู้จักไม่สนิทกับใครเลยไม่รู้จะคุยกับใครดีแต่โคตรได้ประโยชน์สูงสุดเลยมันมีข้อคิดหนึ่งที่ผมได้มาจากโต๊ะนั้นได้ยินปุ๊บจดเลยเพราะว่าผมตั้งใจจะมาฝากคุณนักธุรกิจคนหนึ่งในวงนั้นเขาบอกว่าเวลาที่เราเจอเหตุการณ์ดีหรือร้ายก็ตามให้เราคิดว่ามันเข้ามาเพื่อยกระดับชีวิตคุณ หมายความว่ายังไงถ้าวันนี้คุณเจอเรื่องที่โคตรจะโชคร้ายที่สุดเป็นเรื่องที่เหนือการควบคุมของคุณถ้าคุณทำใจยอมรับมันได้ผ่านมันไปได้คุณก็จะเป็นคนอีกระดับหนึ่งคุณอาจจะเก่งขึ้นมีภูมิต้านทานทางจิตใจสูงขึ้นฉลาดขึ้นแต่ถ้าคุณทำใจยอมรับไม่ได้ทำตัวเละเทะไม่เป็นผู้ไม่เป็นคนคุณก็จะอยู่ในระดับเท่าเดิมหรืออาจจะตกระดับลงมา ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราเจอคนอื่นมาด่าคำหยาบคายสาดใส่เราเราก็เลือดขึ้นหน้าด่าพ่อล้อแม่กลับคุณก็จะอยู่ในระดับเดียวกับเขาทันที ในทางตรงกันข้ามเวลาเจอปัญหาในชีวิตคุณต้องเลือกวิธีการแสดงออกในแต่ละสถานการณ์ให้ฉลาดทางออกมันไม่เคยมีทางเดียวอยู่แล้วฉะนั้นท่องให้คล่องปากจำให้ขึ้นใจทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณนับแต่นี้ไปเข้ามาเพื่อยกระดับชีวิตและจิตวิญญาณของคุณหรือหากวันหนึ่งที่จะต้องไปเจอกับคนที่เป็นพิษคนที่คอยเอาแต่ดูถูกเหยียดหยามทำให้คุณสูญเสียความมั่นใจในตัวเองคุณต้องให้กำลังใจตัวเองให้เป็นนะครับเคยได้ยินคำพูดนี้ไหมพวกเขาเนี่ยพยายามจะกลบฝังเราให้จมดินโดยหารู้ไหมว่าเรานั้นน่ะคือเมล็ดพันธุ์ เอาล่ะฟังมาจนจบแล้วคุณสังเกตดีๆวันนี้ไม่ได้พูดเป็นข้อๆนะครับคุณก็ต้องจับประเด็นเอาว่าอยากจะเอาจุดไหนมาพัฒนาตัวเองผมกำลังหาวิธีการเล่าเรื่องวิธีการสื่อสารใหม่ๆอยู่อยากฟังความคิดเห็นคุณเหมือนกันว่าถ้าพูดรวดยาวแบบนี้ไม่แบ่งเป็นข้อๆมีใครฟังจบบ้างไหมครับช่วยส่งสัญญาณมาหน่อยใต้คอมเมนต์รอบหน้าจะได้ปรับวิธีการนำเสนอวิธีการสื่อสารให้เข้าหูมากขึ้น ใครก็ตามที่ชอบเกี่ยวกับจิตวิทยาการพัฒนาตัวเอง ตั้งแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์ การเงินการงาน หรือในระดับจิตวิญญาณ คุณฟังในช่องนี้ได้เลย สัญญาว่าจะย่อยเนื้อหาออกมาให้ดีที่สุดครับ กล้าฟันธงตรงนี้เลย ถ้าคุณติดตามช่องนี้ 1 เดือนนะ วิธีคิดวิธีพูดวิธีทำของคุณนะมันจะก้าวหน้ามากขึ้นกว่าเดิม ใครอยากฟังเนื้อหาที่อัปเดตใหม่ๆ คุณกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ เพราะว่าช่องนี้มันเหมือนเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่ง จะไม่มีการระบุวันเวลาลงอย่างชัดเจนนะครับ เพราะเรามีขั้นตอนในการเรียบเรียงเนื้อหาค่อนข้างพิถีพิถันครับ กดกระดิ่งไว้มันจะได้ไปเด้งที่หน้าจอโทรศัพท์ของคุณ พบกันใหม่กับผม ไอเฟล Amazing Storytelling ครับ